ธรรมะสวัสดีจากหนังสือนาฬิกานิพพาน สัจธรรม ความจริงแห่งทางสายกลาง ภาคเสียงอ่าน ตอน ความจริง บุคคลถ้าได้อยู่ในโลกของความจริง บุคคลนั้นในเบื้องต้น ท่ามกลางและบั้นปลาย ย่อมรู้ความจริง ย่อมเห็นความจริง และย่อมเข้าถึงที่สุดของความจริง บุคคลใดถ้าไม่ได้อยู่ในโลกของความจริง ในเบื้องต้น ท่ามกลางและบั้นปลาย บุคคลนั้นย่อมหลงไปในความไม่จริง และย่อมไม่รู้ ไม่เห็นถึงความจริง และย่อมเข้าไปไม่ถึงความจริงอันสูงสุด นั่นคือสัจจะ สัจจะคือความจริง สัจธรรมคือธรรมที่ทำให้มองเห็นและเข้าถึงความจริงนั่นเอง ในส่วนของคุณธรรมนั้น คุณหมายถึงสิ่งทั้งหลายที่ทำให้บุคคลได้รับประโยชน์จากคุณนั้น เช่น คุณของบิดามารดา คุณของแผ่นดิน คุณของพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ คุณข้าวน้ำอาหาร บุญคุณและคุณงามความดีเป็นต้น คุณธรรมจึงหมายถึงธรรมที่ทำให้บุคคลรู้จักธรรม รู้จักตอบแทนความดีคืนกลับต่อสิ่งที่ให้คุณกับบุคคลนั้นๆ เมื่อบุคคลนั้นได้รู้ เห็นและเข้าถึงคุณธรรม บุคคลนั้นย่อมมีจิตที่มีธรรม ไม่เอนเอียงไปในสิ่งที่ไม่ใช่คุณธรรม แต่คุณธรรมนั้นจะอยู่ตั้งตรงกับสัจธรรม และบุคคลนั้นย่อมมีศีลธรรมในที่สุดของธรรม และทำให้พ้นทุกข์ พบสุขนิรันดร์ ฉะนั้นบุคคลควรประพฤติปฏิบัติ ขัดเกลาจิตใจของตนเอง เพื่อให้เข้าถึง คุณธรรมและสัจธรรม